ตะวันวิทยาศาสตร์ วันที่ สิบ มีนา โดยกิตนาโดม นี่ครับปั๊มขึ้นไปแล้ว เอาไหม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 ปุ๋ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกปุ๋งลูก ปุ๋งโอ้โห นี่คืออะไรนะขอหน่อย slow bubble นวัตกรรมกระจูเล็กๆครับปั๊มติดติดติดขึ้นไปเลย
เมื่อย
อะไรนะ
เมื่อย
ขาเป๋เลย โดมนี่โดมโดม ลูกบอล เฮ้ยลอยได้ เฮ้ยรู้ได้ลูกบอล เดี๋ยวไว้ข้างบนสิ เห็นเลย เฮ้ยโดมดูดิโดม เฮ้ยโดม เรื่องเรื่องความความแรงดันอากาศความดันสนิทสูง มาแล้ววางแล้วเครื่อง ใส่ใส่ใส่ระเบิดก่อน หมุนแล้วครับดูให้จูดูจู โอ้ โหนี่ครับ เอาตูดใส่ก่อน มาดูจูครับเราจะเอาความดันขึ้นไปสูงๆเลยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เตรียมตัว นักวิทยาศาสตร์ กัปตันโดม จะพาจรวดขึ้นไปอยู่บนดาวเทียม ช่วงนี้โควิดต้องใส่แมสใน ในชุดของกับอวกาศด้วยนะครับ
ตรงนี้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตีกอง อ๋อมันเรียงมันเรียงไอ้นี่นี่โดเรมีนี่อีกทีนึงได้ไหม หาต้องนานกว่าจะเจอ อ๋อพี่ก็เสร็จแล้วเหรอ ขึ้นเลย โอ้ยวันนี้ครับน้องโลมจะมาขับรถ ใครขับรถอยู่ครับเนี่ยโอ้เฮ้ยเล่นเกมมาถึงขนาดนี้เลย เล่นเกมมายันเกมนี้ของจริงเลยอ่ะเฮ้ย
อันนี้ถอยหลังอ่ะ
ก็ก็เหยียบเหยียบคันเร่งด้วยดิ
ครับแล้วเข้าไปได้ แล้วครับแล้วเข้าไม่ได้ แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้ เข้าเข้าก่อนเนี่ยเดี๋ยวเข้าที่หลังก่อนใช่แบบเข้าลึกก่อนก็เข้าแล้วเข้าสุด นี่ให้รู้นะ
ตอนนี้น้องโดมกำลังจะเตรียมพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถไถนะครับ
ใช
เดี๋ยววันนี้น้องโดมเป็นคนขับนะครับไปคุยเอาดิไปโดม
่
เอาไปสักทีได้เหยียบสิ เฮ้ย เลี้ยวโอ้ย นั่นใครทำอะไรหัวยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงนู้นเนี่ย เฮ้ยโอ้ยรุ่นกำลังทำอะไร จับนมวัว
แผ่นดินไหวนะครับไปเลย
เฮ้ยมีเหลือ โอ้โหพังก็ไม่ใหญ่เลย โอ้โห
ไม่เวิร์ก
ดูนะครับว่าเด็กจะทดสอบโดยการใช้พลังงานจากการปั่นให้ลูกบอลขึ้นไปถึงข้างบนได้ไหมครับ
ได้
มาเลย ไม่ขยับเลยครับ เอาโดนมาจับป๊าป๊าดิไปจับป๊าป๊าดิ
ตอนนี้แบบกำลังขี่อยู่เนี่ย โอ้โชคดีโชคดี ป๊าป๊าป๊าปั่นได้แหละ
โอ้โห
โอ้ ขึ้นขึ้น